นี่นะคะ ได้ผักสามถุงนะคะ ได้ผักสามถุง หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็มีนี่ มีหน่อไม้ แล้วก็คุกกี้ พี่สุนะคะ เตรียมผักไปให้ หนูให้ดูข้างหน้าหนุ้ย
เดี๋ยวจะให้ไปด้วยนะย่าเขาจะมาเอา
อันนี้ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆนะคะ เอาไปทำน้ำมันหอย เอาไปผัด ต้มซุปสุกี้กินนะคะ
เอ้ baby bok choy เออต้องมาเช้าเช้าพี่ดึงแล้วมันเหี่ยวหมดแล้วน่ะ มันหวาเหวงหมดแล้ว
สุ
เนี่ย bok choy นี่ผัดอร่อย ว่าจะผัดไอ้นั่นอยู่ อันนี้ก็อร่อยนะอันนี้ก็อร่อย
Sue, Sue, can I ask you a question? Uh, in Thailand, uh, if you own land and a house, you have to pay like property tax, like you pay.
มีคน สงสัยลุงเร็วเออช้าไป กรอบมากๆเลย
นี่ไงผักสลัด
เนี่ย โดนโดนแรงไม่ได้
สลัด
เอาเยอะๆนะน้องนุ้ย
ค่อยๆหยิบเลยพี่สุ
ค่ะ เก็บหน่อยแล้ว ม้วนไอ้นั่นเนาะน้องนุ้ยเนาะทำเมี่ยงเนาะเมี่ยงปลา
ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้กินกับส้มตำกินกับ
กินกับส้มตำโอ้ยกินได้เยอะเมื่อคืนนี้พี่ก็กิน
อืม
ส้มตำเดี๋ยวเลือกกอใหญ่ๆจะเอาไปกินกับส้มตำมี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 
ไอพี่ยิ้มแกมีไหมนี่ มีใช่ไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวเอาไป drop ไว้ที่บ้านแก
มี
อันนี้เอาไปให้
ที่กอสดสดหมดแหละ เพราะว่าเก็บใหญ่ๆให้โอ้ยกรอบมากๆใช่
พี่งั้นก็เอาไปฝากเพื่อนที่เป็นแม่บ้านด้วยกันแล้วพี่สุ
ใช่ เขากินพวกฝรั่งเมื่อวานนี้พี่ก็เอาผักไปให้ไอ้นั่น
กิน
ให้ไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะวัดไทยมีงานวันที่นั้นมาเปล่า
น่าจะไปหาของกินแล้วแหละพี่สุ
พี่ก็ว่าจะไปหาของกินแล้วพ่อพี่สั่ง
ไปกี่โมงนัดเด้อนุ้ยจะได้เผื่อไปเจอกันที่วัดเด้อ
เหรอ เออเนาะหาของกินแล้วก็กลับเนาะน้องนุ้ยเนาะ
เออ จ้ะนุ้ย
อากาศอันนี้อร่อยนะเนี่ย อากาศขาวเบา
กินกับส้มตำ นี่ถุงที่สุด
เนี่ยเอาไปผัด
อย่างละน้อยอย่างละน้อย
น้ำมันหอยผสมผสานกัน อันนี้เอาไปหมดเลยเนี่ย
เอาหมดเลยไปกินกับนี้
เดี๋ยวมัน ทำซุปทำ
โอเค
เดี๋ยวค่ะ
แค่นี้เลยนะนี้แหละ
ไม่
นะ
ไม่เป็น
อืม
อันนี้เอาราก
น้อยเดียว แบ่งเผื่อว่ามีคนอยากกิน
มันแก่มันแก่หน่อย
จ้ะ
เอารากมัน ใส่ไอ้นี่ไว้ก็ได้ ช่องฟิต
อันนี้
ไว้ทำซุป
รากผักชีนะคะ
ผักชีตรงนู้นน่ะงามของไทยอ่ะพี่ไม่ได้เก็บ
อ๋อ
จะเน้นใหญ่ๆไหมพี่ไปไปเอาให้
อืมไม่เน้นค่ะเอาแค่นี้พอพี่สุ
นะมันไม่งามมันเนี้ย
กินกับน้ำพริกก็อร่อย
น่าตรงนั้นหรอกซื้อรากใหญ่ๆพี่เห็นหลายต้นมาก ทีนี้ราก
พี่สุ bye bye หน่อย <laughs> โอ้ยลมแรงมากนะคะวันนี้
เดี๋ยวพี่เอาเมล็ดให้เอาเมล็ดแก่เดี๋ยวเก็บให้เพราะว่าปีนี้หวานหมดเลยหวานไปทั่วก็เลยไม่มีเมล็ด ไว้ให้ ผีเสื้อนะน่ารักดี
นี่
กระจิก
ปลูกง่ายไหมพี่สุอันนี้
อันนี้พี่ซื้อมามันก็ทนนะทนหนาวนะน้องนุ้ยมันรอดมันรอดน้ำแข็งมานะเนี่ย
เออเดี๋ยวอันนี้ใช่ไหม
แล้วพี่ชอบพี่ชอบอันนี้ด้วยมันก็รอดน้ำแข็ง
น้องหมูน้อย say hi ก่อน say hi ก่อนลูก say hi ก่อนลูก ฮะ say hi ก่อน โอ้ยนะ
หมูน้อยเพิ่งตื่นหมูน้อยขี้เกียจวันนี้ลมมันแรง